เมื่อคืนหนูถามน้องใช่ไหม
อ่า
น้องมันบอกว่า
ว่า
มันมันเรียกมันเรียก มันเรียกหลายรอบแล้วแล้ว
อืม
แล้วทางไอ้กวางมันไม่ยอมปล่อย มันบอกว่าเออรับแบบนึงดิแป๊บนึง
อืม เออ
อืม น้องบอกว่าเนี่ยเขาน้องเสียงดังมากคนเนี้ย น้องผู้จัดการร้านก็บอกว่าเอาเขาเอาเรื่องได้เลยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่ากับเขา
คือมันเกิดเรื่องที่ไหนเนี่ยที่บ้านที่ร้านหรือที่ไหน
ที่ร้าน
อืม
ชื่อคาสิโออะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าฮะ
เออก็เป็นร้านเนื้อปั่นอ่ะ ร้านเล็กๆก็ อืม แล้ววันนั้นน่ะมันมันมันด่ามันมันว่าเรียใช่ปะ
อ่า
มันบอกว่าเรียอยากโดนเอาลี่ก็เลยกินให้เมาอืม
เออ เออใครว่าไอ้ทอมคนนั้นน่ะเหรอทอมชื่อกวางใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
มันบอกว่าลี่อยากโดนเอาลี่ก็เลยกินให้เมา
เอาเหรอ
ลี่เราโมลี่ก็เลยโมโห
เออ
บอกว่ากูอยากโดนเอานะเว้ยกูผ่านนี้กูกินให้เมาแล้วกูให้เตยเอากูเรียบร้อย
อือหือ
ก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
แกไปดูหน้าหน้าไอ้กวางที่ในไฮในไฮของแอดทอมก็ได้นะมันมีอะ
เออเออเดี๋ยวจะไปลองหาดู
เจ๊รู้จักไฮไปของแอดทอมใช่ปะ
เดี๋ยวหาใน Google เอาก็ได้
ถ้าถ้าไม่จะเดี๋ยวเอาลิงก์ไฮไปให้ดูเพราะว่าอันนี้เปิดสองในก็
เออ
เจ๊เจ๊เจชีตก็มีอ่ะแล้วบอก
อืม
แล้วบอกบอกเจชีตว่าให้ดูฝั่งซ้ายมืออะเป็นภาพสไลด์อ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้รูปทอมที่ว่าอะตอมหนึ่งอะตอมสองเป็นภาพสไลด์อ่ะ
เออ อือหือ อือ แล้ว
ประมาณกัน
แล้วรายละเอียดทั้งหมดก็คือว่าแกไม่ได้เต็มใจใช่ปะ คือเมา
เห็นน้องมองหนูเมาออกมาจากภาพที่โสมมากแต่ที่หนู
อืม แต่แต่แต่ว่าเรื่องที่เกิดในนั้นมันเกิดในห้องน้ำเหรอ ใช่ไหม
ห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็บ้านน้อง
ห้อง ห้องน้ำแล้วก็บ้านน้องสองที่เลยเหรอ
อืมเพราะว่ากลับมาก็โดนอะเห็นรู้สึกน้องบอกว่าแต่น้องบอกว่าน้องน้องไม่มีคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่คือว่ามันจะหยุดแล้วอะ
อืม
แล้วมันไม่หยุด อืม
อืม สองที่เลยเว้ยเฮ้ย แล้วทำไมแกไม่ร้องให้คนช่วยวะ ไม่มีแรงเหรอ
มันแจ้งเข้าใจบอกว่าอย่างที่แฟนหนูบอกคนเมามันเออใครพูดอะไรมาก็เออออกไปหมดอ่ะ
เออ เฮ้ยบอกก่อนนะเว้ยถ้าเกิดว่าเจ้ไปเล่นนี่เล่นกันแรงเลยนะเว้ย
อืม
ไอคนชื่อกวางแน่ใช่ไหม ชื่อกวางแอดท็อปทอมแอดเลยเนี่ยนะ
อืม ใช่มันอยู่แอตอมแบบ
อืม
มันอยู่ที่อะทอมเบอร์ห้า
อืม
แล้วหนูไปหนูไปดูในไฮคลับของแอตทอมแล้วใช่ป่ะ
อืม
ก็ไปดูฝั่งซ้ายมืออะเป็นภาพสไลด์หนูดูทั่วเลยนะ
อืม อืม
เออมีมีเจอหนูเจอแล้ว
อ่า
กวางซ้ายมือเป็นภาพสไลด์แล้วจะบอกรอยที่ทำ
อือฮึ
อะทอมหนึ่งอะทอมสองแล้วก็ แค่เราจับไปที่รูปเอาเมาส์จับไปที่รูปเราก็จะบอกชื่ออยู่ว่าชื่อ
เออ
เหมียวกวางอะไรอืม
อืม
และปัญหาก็คือ เรื่องไม่เข้าใจมันพูดมาได้ไงว่าลี่อะเดินเอา มันก็เลย ลี่ก็เลยต้องกินให้เมา
เขา เขาพูดมาไง เออ
ก็มันพูดในกลุ่มเพื่อนมันอะก็รู้ว่าเพื่อนมันอะเชื่อมันกันหมดแล้วลี่อะ
เพื่อนมันมีใครบ้างอ่ะ
ลี่ มีไอ้วุ้น
อ่า
ไอ้บอม
ทอมนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ที่ทำ
ทอม แล้วใครอีกอ่ะ
แล้วก็ ไอ้แนนเพื่อนหนูอีกคนนึง
ไอแนนไอแนนเด็กน้อยนั่นน่ะนะ
อืม
โอ้โห ไอเซตนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
เนาะไอ้แนนอ่ะรู้สึกว่าไม่รู้ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ
อืม
แต่มันมาอีกทีวันที่ยี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามั้ง
อืม
เออมันก็เออออตามเด็กกวางหมดแล้วอ่ะ
แกไปอยู่กับเขามากี่วันวะเนี่ย
หนูไม่รู้
ไม่แกออกจากบ้านไปกี่วันวะ
คือเจ๊ก็ หนูออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้ววันนั้นเป็นวันที่หนูมีเรื่องกับไอ้นิก
เออ
หนูคิดว่ามีคือมีคนส่งข้อความมา
เออ
บอกว่านิกขอเลิก คือเจ๊ก็จะทะเลาะกันอกหักปะ
อืม อืมเออเออเออ
แล้ว ถ้าหนูกิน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 มันก็แบบ
อือฮึ
กินจนเมาอ่ะเมาแล้วมันเกิดอาการเมาค้างอ่ะ
อืม อืม
วันต่อมามันเมาค้างน้องก็เป็นห่วงไม่ให้กลับ
เออ เออ
ไอ้กวางมันก็ไม่ได้กลับ
อืม
อืม มันก็อืม
ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมา
ใช่
จะให้เจ๊ทำไงต่อจะให้เล่นรู้จะให้ยังไง
แต่ หนูก็ไม่รู้แล้วแต่
จะให้ เหรอ
แล้วแต่แกเห็นสมควรอ่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้หนูอายมากหนูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเมื่อตอนนั้นน่ะที่มันพูดว่าก็หนูอยากโดนเอาหนูก็เลย กินให้เมาหนูไม่หนูยัง
อืม
หนูยังไม่ได้แก้อะไรเลยนะหนูแค่นั่งเงียบแล้วให้ไอ้นิกพูดนะ
อืม อืม
ไอ้แล้วก็ให้นิกมันพูดให้เพราะว่าหนูแบบ แจ้งเขาใจแล้วหนูรับหนูรับไม่ได้อะเรื่องที่เกิดขึ้นอะ
อืม เออ เออ
เออไอ้นิกบอกว่างั้นให้เอาโทรศัพท์ออกหูไม่ต้องฟังไม่ต้องอะไรอย่าคุยเอง
เออ
ไอ้นิกก็จัดการไปเลยนะจัดการจัดการ
อืม
มันพูดง่ายๆคำเดียวไอ้กวางว่าขอโทษขอโทษแค่นั้นนะ
อืม
นิกก็เลยบอกว่าแล้วขอโทษแล้วสิ่งที่มึงทำมึงได้อะไรกลับคืนมาไหม
อืม
กูไม่เคยทำเมียกูเลยแต่มึงกลับทำ แทงเมียกูกูก็ไม่เคยแทงแต่มึงกลับแทงพูดอย่างเงี้ย
มันทำมันทำอะไรแกได้อีกนะมันกรีดเข้าหลังมือแกใช่ปะ
ก็ตอนนั้นมันเอามีดทิ่มคอใช่ไหม
เออ เออ
มันเอามีดทิ่มคอตัวมันเอง
เออ
ตอนนั้นหนูจะวันนั้นหนูจะกลับแล้วแหละเป็นวันเดียวที่หนูจะกลับแล้วหนูมีสติเต็มที่
เออ อืม
อืม แล้วทีนี้มันก็แบบ คือยังไง คือมันเอามีดทิ่มหลังคอ
อืม
แล้วนี่มันก็บอก มึง มึงทำเรื่องจริงนะมึงทำก่อนนะเพราะแจ้งก็รู้ก็คือหนูแบบไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายตัวเองต่อหน้าต่อตาถูกปะ
อืม
หนูก็เลยบอกมึงมีสติ
แล้ว ตอนที่มันแทงตอนที่มันเอามีดจิ้มคอตัวเองอ่ะมีแผลปะ
บ้างนะหนูก็แย่งมีดออกมา
เลือดออกปะ
ไม่ไม่ไม่
ให้อีพัดจิ้มให้ก็ได้รับรองทะลุถึงคอหอยอ่ะ
แล้วทีนี้ลี่ก็แบบลี่ก็ไปดึงมันออกมา
เออ
ไม่รู้ว่ามันโดนหลังมือลี่ไม่รู้มันตั้งใจหรืออะไร
เออ
แล้วตอนนี้พอลี่เข้ามาบ้าน
เห็นตอนแรกบอกว่ามันกรีดมันกรีดแขนกรีดอะไรกรีดหลังมือแกนี่สรุปว่ามันเป็นเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่
เออมันเป็นเพราะว่า
หนูไปแยกมันมาไง
อ๋อไปแย่งมันมาแล้วทำไมตอนแรกแกไม่บอกฉันอย่างนี้วะ
เออแล้วแล้ว ก็คือเจ้เข้าใจไหมว่ามันแยกมันออกมาแล้วทีนี้มันก็กรีดกรีดหนูก็เลย
เออ ตอนแรกก็น่าจะบอกว่าแย่งกันฉันก็เข้าใจนะว่ามันเอามากรีดแก
ก็คือหนูก็ไม่รู้ว่ามันตั้งใจกรีดหรือมันไม่ตั้งใจกรีดเจ้เข้าใจไหมว่าคือไปแยกมันออกมาดึงให้ห่างจากคอมัน
อืม เออ
แล้วทีนี้หนูหักมีดให้มันขึ้นแต่มันกลับหักมีดลงอ่ะ
เออ เออ
เออมันคือ หนูหักมันขึ้นแล้วหักข้อมือมันขึ้นแต่มันหักหักข้อมือมันลงอ่ะก็เลยมาโดนมือหนู
อือฮึ อ๋อ
อืมหนูก็เลยไม่รู้มันตั้งใจกรีดหรือไม่ตั้งใจกรีด
โอเค
แล้วทีนี้มันก็กราบตีนหนูมันบอกว่าขอนะขอ
อ่า อืม
หนูแบบแทบจะตีนกระทืบหัวมันก็
เออ
ทำไม่ได้อะเจ๊อะไรแบบ
เออ
คือมันก็ภาพหนูกลับมาบ้านหนูโดนแม่ด่าเรื่องรอยที่คอ แล้วก็ที่ท้อง
อืม เออที่ท้อง อะไรวะที่ท้องรอยอะไรวะ
รอยดูดไง
เหรอโอเคโอเค เอาละงั้นเดี๋ยว
แล้วก็แบบ
งั้น
แล้ว
หืม
เนาะ แล้วทีนี้กลับมาหนูนั่งอะไรไม่ได้เพราะหนูเจ็บอ่ะอืม
เออ โอเค เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บแบบ
เข้าใจเข้าใจโอเคเดี๋ยวเจ๊โทรหาละกันเดี๋ยวเจ๊ไปนอนก่อนนะ จ้าจ้า